อยู่กับความสมดุลของเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ในนวัตกรรม ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเราพูดถึงความสมดุลของการทำงานของเม็ดเลือดขาว TH1
ค่ะ
TH2 TH17 และ TH และ TH และ T regulator
ค่ะ
ครับนะครับ ทีนี้ ด้วยกลไกเหล่านี้ เมื่อเรานำมาศึกษาแล้ว เราก็จะพบว่ามันสามารถปรับ คนที่มีปัญหา มีภูมิกันเยอะเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่นข้อเข่าเสื่อม อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าเบาหวานรูมาตอยด์หรือ SLE นะครับพวกนี้ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาวเหล่านี้มันหลั่งสารเยอะเกินไป สร้างภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป ก็โจมตีตัวเราเอง
ค่ะ
เมื่อเรารู้เช่นนี้ เราก็สามารถปรับให้มันลดลง โดยมีการสูตร โดยมีการใช้สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ
สาเหตุล่ะคะอาจารย์ที่ทำให้ภูมิสมดุลมันมากไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ครับ 1กรรมพันธุ์2อาหารการกินและการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราแต่หลายๆคนก็ทราบกันดีแหละ แต่เราจะควบคุมมันไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับเมื่อทราบแล้วก็ต่อเมื่อมีอาการเกิดแล้ว อย่างเช่น กรณีของข้อเข่าเสื่อมนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มทราบก็ต่อเมื่อ เราเริ่มมีอายุนะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<laughs>
นะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความเสื่อมนี่เกิดขึ้นก็ความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งเป็นกระดูกที่คั่นระหว่างข้อเข่า ข้อสองข้อของกระดูกของทุกๆข้อ
ที่เหมือน support คอยรองรับน้ำหนัก
ครับ ทุกๆข้อในร่างกายจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ
แล้วก็มีกระดูกอ่อน คอยปรับ คอยรองรับไม่ให้มีการขัดกันอยู่
ค่ะ
กรณีของเข่านะครับ ก็มีข้อเข่าข้างบนกับข้างล่าง แล้วที่เห็นในภาพตรงนี้ไอ้ที่เห็นเป็นชิ้นเล็กๆนะนั่นคือกระดูกอ่อนนะครับ
อืม
เวลามันเสื่อมไปแล้วก็มีการ คดโค้งของเข่าด้วย มันก็จะมีการขัดกันในกระดูกสองชิ้นสองชิ้นนี้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ก็แน่นอนครับย่อมจะมีอาการปวดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้ลดอาการปวดตรงนี้ซะ วิธีการลดอาการปวดตรงนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวไม่ก่อให้เกิดอาการปวดนั้น
ค่ะ
คนที่เขาก็มีการพบว่า ในอาการลักษณะคล้ายๆกันอาการปวดก็คนที่มี กระดูกทับเส้นนะฮะก็จะมีอาการปวดลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ในคนที่มีหมอนกระดูกทับเส้นเนี่ย ข้างในไขกระดูกเนี่ยนะครับ จะมีสารที่ลักษณะคล้ายๆเจล นะครับแต่ถ้านั่งเวลาผิดปกติไปหรือออกกำลังกายผิดปกติไปเบี่ยงร่างกายผิดปกติไปเจลนี่มันจะไหลออกมาสู่นอกบริเวณตรงกลาง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วกระดูกสองชิ้นของกระดูกไขสันหลังเนี่ยมันก็ทับ แล้วก็ไปทับเส้นประสาท
ไปขัดเลยปวดเจ็บ
นะไปทับเส้นประสาทก็ทำให้เกิดอาการปวดนะครับ
ค่ะ
อาการเหล่านี้มันจะหายไปเองได้ แต่โดยการทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
นานๆ
ค่ะ
แต่ด้วยอาการที่มันเจ็บมากๆมันเคลื่อนไหวก็ค่อนข้างจะยากแล้วเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดอาการปวดนั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการลดปวดที่จะลดได้เนี่ยก็คือลดการที่มีเม็ดเลือดขาวสร้างอาการปวดมากเกินไป
ค่ะ
นะครับ วิธีการนะครับคนที่มีอาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสาร3ตัว
ค่ะ
จริงๆมันเยอะกว่า3ตัวแต่หลักๆก็คือ3 ตัวนะ
หลักๆ 3ตัวอะไรบ้างคะ
คือเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ที่เห็นในภาพเนี่ยครับมันก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบและก็ทำลายกระดูกตามข้อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขได้โดยการลดระดับของสารเหล่านี้ทั้ง3 ตัวนี้นะครับ
ไอ้3 ตัวเนี้ย ลดลง
เพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงอาการอักเสบมันก็จะลดลง
ค่ะ
อาการข้อเข่าเสื่อมก็จะลดลง